I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have iHAVECPU iHAVECPU CPU เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have iHAVECPU I have ออกแบบตามใจปรับสเปคได้หมดอยู่มา 8 ปีกูไม่ทำตามใคร แค่ไหนยังไม่สุดพอเดี๋ยวผมส่งต่อชุดน้ำตามไปรับสายลูกค้าอย่างเร็ว หรือว่าจะตอบออนไลน์ ตอนนี้พวกกู on air บุกทุกพื้นที่ไม่ว่าตอนใด ตอนเหนือตอนล่างมึงต้องลองสัมผัสแล้วต้องเตรียมจับจอง ซื้อร้านนี้มึงได้จับทองมีเงินหลักพันมึงก็ได้จับของมึงมาแล้วจากปากกูต้องสละผ่านบ้อง หลังวางสายมึงเตรียมเลยผ่านกล้อง I have ครบรถเรื่องคอมพบพี่ เดินสายทั่วไทยพวกกูไปทุกที่ CPU เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have iHAVECPU.
ไปยัง สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้วันพุธหรือพฤหัสวะ พฤหัสนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีครับ เรียบร้อยครับ iHAVECPU จัดส่งเรียบร้อยตามปกติ เหมือนเดิม นครนายก รามอินทราโอนเต็ม ส่ง DHL ไปส่งในกรุงเทพ รับเองรามอินทรา ไปประกอบที่รามอินทรามาประกอบที่นครนายก service ที่รามอินทรา service นครนายก เก็บเงินปลายทางทุกอย่างได้หมดที่ iHAVECPU นั่นเองนะผมฝาก iHAVECPU ด้วยทุกช่องทางแล้วกันนะครับ แฟนเพจ Facebook Lazada Shopee ทุกช่องทางที่เป็น iHAVECPU Line @iHAVECPU วันนี้เครื่องจัดส่งตามปกติทั้งหมดนั่นเองนะครับ อยู่ตรงนี้ ตึ๊ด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 40มั้ง40 เครื่อง ที่จริงแล้วไม่มีล็อตใหญ่ 30 เครื่องผมไปส่งให้แล้วนะครับ 30 เครื่องผมไปส่งให้แล้ว จะมีจอ Zowie เข้ามาใหม่ด้วยสำหรับจอ Zowie ในโมเดล XL 2411K ที่เข้ามาราคาน่าจะปรับขึ้นนะเพราะตอนนี้ราคาจอราคาแรมโอ้โหปรับขึ้นพอสมควรครับ เนาะดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากได้ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันวันนี้ผมมีให้ดูทั้งหมด 6 เครื่อง 1 2 3 4 5 6 แต่ละเครื่องนั้นมันมี character แตกต่างกันออกไปนั่นเองเคสมีหลากหลายรูปแบบทั้งทรง cube ทรง tower ปกติ ทรง mid tower ทรง full tower ทรง open ทรงอวกาศ หรือว่าจะทรงแบบ เรียบๆง่ายๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ เครื่องราคาหมื่นกว่าบาท2-3 หมื่นผมทำทุกราคานะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเลือกเครื่องพวกนี้มาให้ดูกันดีกว่าไปดูเครื่องกันนะครับ เครื่องนี้เครื่องแรกรู้สึกว่าไอ้สายนี้ จะขายดีมากเลยนะ Realme Streamer Plus ผมว่าราคามันก็แรงอยู่อะแต่ถามว่าสวยไหมมันก็สวยอะถ้าใครชอบก็น่าสนใจนะครับ 130,000 โดยประมาณ130,000เลยแหละ เครื่องนี้จบ130,000ครับ ง่ายๆ เรียบๆ การ์ดจอ 3080 Ti จาก XLR8 Gaming by PNY นี่ก็เป็นการ์ดจอจาก PNY ที่เป็น PCB ทรงนี้น่าจะเป็น reference design 3 พัดลมในการที่จะระบายความร้อนมี backplate ตรงนี้ปุ๊บเข้าไป CPU AMD Ryzen 9 5900X ครับ 12 Core 24 Thread 4.8 GHz Max Boost เป็นรองแค่ 5950X ดังนั้นเนี่ย เครื่องนี้น่าจะ stream ด้วย น่าจะทำงานด้วย รวมถึงอาจจะเล่นเกมด้วย แต่ก็สุดเหมือนกันครับ ขอบคุณคุณธนภูสิทธิ์ด้วยที่อุดหนุน iHAVECPU นะครับ CPU 5900X AMD Ryzen 9 5900X 12 24 Mainboard ASUS Strix B550E Gaming นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เป็นอีกเมนบอร์ดหนึ่งที่สุดของตัว ROG ในชิปเซ็ต B50 ซึ่งอย่าไปโฟกัสว่ามันคือ B50 ไม่ใช่ X570 แต่ว่านี่มันคือ B50 ที่ฟังก์ชันนั้นมันสูงกว่า X570 อีก PCIe Gen 4 เต็มและภาคจ่ายไฟ 16 เฟสนะครับ Crossfire รับมี Debug Code พร้อมนะครับ M.2 Shield Force M.2 ที่เป็น M.2 Armor ครบ นั่นเองนี่คือ B50 ครับจาก ROG มีไฟตรงนี้ทั้งหมดชุดน้ำเป็นชุดน้ำระบบปิด 3 ตอนจาก EK All in One ครับ AIO คือ All in One 360 DRGB ชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม อย่างนี้ชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม แล้วก็จาก EK EK จริงๆแล้วเขาดังในส่วนของชุดน้ำระบบเปิด แต่ EK ในชุดน้ำระบบปิดก็เย็นพอๆกันนั่นเองเย็นเลยล่ะนะครับ Power Supply เป็น Corsair ครับ RM 1000X 1,000 วัตต์ 80 plus Go ประกัน 10 ปีตรงนี้ M.2 NVMe คือ 1,000 วัตต์เลยนะครับดังนั้นเนี่ยจ่ายไฟให้กับตัว System นี้แบบเพียงพออยู่แล้ว ถอดสายได้หมดทุกเส้นอยู่แล้ว WD Black SN 750นะครับ ขนาด 500 กิก 3430 Hard Disk Drive 2 เท เสริมความสวยงามด้วยอะไรบ้าง ไฟ RGB จะมีตรงจุดไหนบ้างหนึ่งก็คือตรงบล็อกตรงแรม แล้วก็เสริมความสวยงามด้วยที่การปลั๊กไม่ใช่ดิสายที่ต่อไฟให้กับตัวการ์ดจอจะเป็นไม่ว่าจะเป็น 8 pin 2 ช่องตรงนี้ Lian Li Streamer Plus 8 pin 2 ช่อง 24 pin ของเมนบอร์ดก็จะเป็น Lian Li Streamer Plus เช่นเดียวกันนั้นเนี่ยราคาน่าจะตกประมาณสัก 2-3 พันโดยประมาณนะครับ พี่ไม่แน่ใจราคานั้นแต่เครื่องนี้โดยรวมแล้วปุ๊บ จบเข้าไปปุ๊บ130,000และแต่ชอบลองเลือกดูว่าอยากให้เครื่องตัวเองนั้นออกมาเป็นยังไงนั่นเอง รวมถึงถ้าเป็นเคส Corsair ใกล้เคียงกันอย่างนี้ อย่างเครื่องนี้จะที่อยู่ที่ 76,000 76,000 ลูกค้ามี M.2 NVMe อยู่แล้วนะครับ i7 เราจะข้ามไป i7 กันบ้าง นี่คือ AMD ตัว Intel Core i7 Core Unlock i7 11700K 8 Core 16 Thread Turbo 5 GB สุดของ i7 ใน LGA 1200 คือตัวนี้นะครับ 11700K ต่ำสุดคือ 11700F 10700 ปกติ 10700 KF 10700K ตัวนี้ นี่คือตัวท็อป 11700K มี Intel UHD Graphics 750 ใส่เข้าไปด้วยนะครับปึ๊บเข้าไป นี่เข้าไปฮะเมนบอร์ด MSI Z590 ตัว A Pro ตัวนี้เป็นตัวสีดำและเป็นตัวเริ่มต้นของ MSI ในชิป Z590 แต่ว่าการดีไซน์ของเมนบอร์ดนั้น ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างสวย เป็นเมนบอร์ดที่ผมชมว่ามันสวยจริงๆนะครับ ทั้งการขีดล่างขีดลงขีดขวางอะไรอย่างเงี้ย คือมันดีไซน์ค่อนข้างที่จะมินิมอลแล้วก็การเขา rebranding ใหม่สังเกตโลโก้ MSI เขาจะ re ใหม่อย่างนี้ เป็นโลโก้ใหม่อย่างนี้นะครับ i7 ใส่ลงในบอร์ด Z590 A Pro RAM 16 GB จาก Kingston ตัว Fury นะครับ ปกติไม่มีไฟ RGB การ์ดจอจะเป็น Gigabyte GeForce RTX 3060 Ti ตัวนี้เป็นตัว WindForce ครับ 3 พัดลม RGB Fusion เนาะ3พัดลมตรงนี้ มีตรงนี้สกรีนไว้คือ PCB สุดแค่นี้ พัดลมตัวที่ 3 ก็จะเป่าปุ๊บก็จะออกทะลุตรงนี้ไปเลย นั่นเอง เคสจะให้สังเกตเคสครับ เคสเนี่ยจะเป็นในตระกูล 4000D 5000D แต่ว่าตัวนี้คือตัว 5000D มันจะใหญ่กว่าเคส 4000D ประมาณสัก 30% เคสจะใหญ่ประมาณนี้เลย เห็นไหมแล้วจะเป็นตัว Airflow อย่างนี้ด้วยนะครับ เป็นตัว Airflow อย่างนี้ด้วย ข้างบนก็จะมีอย่างนี้ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับที่จะติดตั้งหม้อน้ำ3ตอนได้ ถ้าแกะแผ่นนี้ออก ก็จะมีพื้นที่ในการที่จะติดหม้อน้ำ3ตอน เพิ่มเติมและติดพัดลมเพิ่มเติมได้ ชุดน้ำเป็นของ Corsair เหมือนกันคือ Corsair iCUE H150i Elite Capellix ไฟ RGB ตรงนี้นะครับ ผมสามารถที่จะลอกสติ๊กเกอร์ออกแล้วกันนะครับ ลอกไปเลยแล้วกัน โอเค เราจะเห็นไฟ Elite Capellix ตรงนี้ แล้วก็การปรับไฟนั้นผ่านที่จะผ่านตัวเมนบอร์ดก็ได้นะ MSI Mystic Light หรือว่าโปรแกรม iCUE ก็ได้ได้หมด SSD 480 GB M.2 NVMe ลูกค้ามีอยู่แล้ว อย่างเครื่องนี้ก็โอเคสมบูรณ์นะครับ i7 700K Z590 3060 Ti ถ้างบน้อยกว่านี้งบต่ำกว่านี้ก็ drop มาเป็น i5 งบเยอะกว่านี้ข้ามเป็น i9 การ์ดจอก็คือปรับแต่งได้เหมือนกัน คือทุกอย่างในเครื่องนี้ไม่มีในเว็บไซต์ครับ แต่สามารถที่จะ config custom ปรับทุกอย่างเพิ่มเติมตามแบบ iHAVECPU ได้เลยนะครับ คราวนี้อย่างนี้แบบปิดอย่างนี้ ถ้าแบบเปิดนะครับ แบบเปิดแบบ Open อย่างนี้ 53,000นะครับ ประมาณ 53,000 อันนี้จะหนักไปทางที่ตัวเคสกับตัวชุดน้ำมากกว่า เพราะว่าเคสเป็นตัว Thermaltake Core P3 นะครับ เป็นตัวสีดำมี Temper Glass ตรงนี้ ชุดน้ำ 3 ตอน Cooler Master Master Liquid FL 360 LV2 ARGB ครับ สีดำ match กับเคส Thermaltake Core P3 ตรงนี้ เพราะว่า Thermaltake Core P3 อย่างนี้ไม่มีพื้นที่สำหรับวางหม้อน้ำ3ตอน 1 ตัว ถ้าไม่วางไม่สวย นี่คือใส่ให้มันเต็ม นี่คือจะเต็มเคสปุ๊บมันก็จะสวยนะครับ ชุดน้ำ3ตอนมีให้เลือก 2 สี สีดำกับสีขาว CPU เป็น AMD Ryzen 5 5600X ครับ 6 Core 12 Thread Mainboard Gigabyte B450M S2H RAM 32 GB จาก XLR8 การ์ดจอเป็น Gigabyte GeForce RTX 2060 Power Supply 650 วัตต์ 80 plus Bronze จาก Atom ตรงนี้ใส่ M.2 เพิ่มเติมได้ SSD 240 GB Hard Disk Drive 1 T อันนี้ก็คือลูกค้าเอาแค่นี้แล้วก็คือเปลี่ยนเคสเพิ่มชุดน้ำเรียบร้อยนะครับ 6 core 12 thread ที่แรงที่สุดของ AMD ฮะ 4.6 GHz Max Boost ดังนั้นเนี่ยผมเคยทดสอบไปแล้วระหว่าง 5600X กับ 5800X Ryzen 7 กับ Ryzen 5 เนี่ย การเล่นเกมนั้นแทบแบบไม่ได้ต่างกันเลย ไม่เชื่อก็คือไปค้นใน YouTube ได้เลยครับว่า 5600X versus vs 5800X เราจะเห็นว่า frame rate นั้นมันจะไม่ต่างกันแบบเยอะ 1-2 เฟรม 3-4 เฟรมนั่นคือไม่ต่างนะครับ ไม่ต่างกับเงินที่เราเพิ่มเข้าไปนั้นนะถ้าเล่นเกมอย่างเดียว ผมแนะนำแค่ 5600X น่าจะจบ หรือว่าถ้าสุดท้ายแต่สุดแท้แต่จะเผื่อไว้จะเผื่อหรือเผื่อขาดก็ แล้วแต่ลูกค้าว่าอยากตัวเองนั้นอยากได้เครื่องแบบไหนอะไรยังไงแล้วกันนะครับ อย่างเครื่องนี้จะเป็นทรงแบบอวกาศไปเลยอะ Tsunami Protector Beast เครื่องนี้จบประมาณ100,000ครับ100,000แดงทั้งคู่คือแดงทั้ง CPU CPU จะเป็น AMD Ryzen 9 5900X 12 core 24 4.8 GHz Max Boost เหมือนเดิม ไม่แถมระบบระบายความร้อนมาให้ ดังนั้นระบบระบายความร้อนจะเป็นตัว MSI MAG Core Liquid 240R ชุดน้ำปิด 2 ตอนจาก MSI ซึ่งมันจะเป็นหม้อน้ำปิด 2 ตอน แล้วก็มี 3 ตอนด้วย ปั๊มน้ำเขาจะอยู่ตรงหม้อน้ำตรงนี้บริเวณตรงนี้ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่สั่นบริเวณตรงนี้ ตรงนี้จะไม่มีปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำจะอยู่ตรงหม้อน้ำพอดี ตรงนี้คือ Core Liquid มีให้เลือก 2 ตอน 3 ตอนครับ ตรงนี้คือ 240R มีโลโก้ MSI ตรงนี้พร้อมไฟ RGB นะครับ CPU 5900X ระบายความร้อนด้วย MSI Core Liquid 240R Mainboard เป็น MSI X570A Pro เรียกได้ว่าเป็นชุดน้ำ MSI แล้วก็ Mainboard MSI MSI X570A Pro ตรงนี้มีพัดลมระบายความร้อนปึ๊บเข้าไป สล็อตแรม 4 สล็อตครับ ใช้งานเต็มทุกสล็อตกับตัว Kingston Fury 4 สล็อตตรงนี้ ใส่ไปแล้ว มับเขาให้เต็มตรงนี้ ลูกค้าไม่อัปเกรดแรมเพิ่มเติม ใครอยากได้ฟรีไฟ RGB ก็สามารถที่อัปเกรดเพิ่มเติมได้แล้วกัน การ์ดจอเป็น Gigabyte AMD Radeon RX 6900 XT ตัวนี้ไปวัดกับ 3090 6900 XT RAM น่าจะ 16 กิกนะ 16 กิก ใช่ครับ RAM 16 กิก 4K เหลือๆ ดังนั้นเครื่องนี้คือ 5900X จับคู่กับ 6900 XT พร้อมแรม 32 กิกแม่งคือจบจบจริงๆ 6900 XT ครับ Power Supply Silverstone DA 850 850 วัตต์ 80 plus Gold นั่นเอง แล้วเคสเป็น Tsunami Protector Beast ตามที่ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ อย่างนี้จบเรียบร้อยฮะจาก iHAVECPU ครับ เครื่องนี้100,000 5900 X RAM 32 6900 XT หรือว่า เครื่องนี้มันสมดุลตรงที่ว่าแบบทุกอย่างมันสุดหมดนะครับ หรือว่าเครื่องนี้ต้องการคุมงบและไม่ได้เน้นอะไรหนักมากมาย คือไม่ได้เล่นเกมแน่นอนเครื่องนี้ ผมเดาว่าอาจจะเป็นเครื่องที่ใช้ทำงาน3มิติ อาจจะใช้งานเรื่อง render หรือว่าเอาไปเป็นเครื่อง stream อย่างเดียว ผมเริ่มจากเคสก่อน เคสตัวนี้คือเรียบมากนะครับ เคสเป็น Cooler Master NR 600 ฮะ น่าจะเป็นตะแกรงเรียบอย่างนี้เลย 3 พัดลมข้างหน้ามาจากไหน เป็นพัดลมของหม้อน้ำจาก Silverstone PF 360 ชุดน้ำ3ตอน 360 มม ตรงนี้จะมีไฟเป็นบล็อกอย่างนี้ครับ หม้อน้ำ3ตอน 360 มม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ มีไฟที่บล็อกอย่างนี้ปึ๊บเข้าไปเป็นรูปของเกล็ดเกล็ดหิมะนั่นเอง 3 ตอนระบายความร้อนให้กับ CPU อะไรครับ AMD Ryzen 9 5950X สุดแล้วของ AM4 นะครับ 16 Core 32 Thread 4.9 GHz Max Boost ดังนั้นเนี่ยงานแบบ Multi Core เนี่ย Multi Thread เนี่ย ตัวนี้คือจบนะครับ 16 Core 32 Thread Mainboard MSI X570A Pro RAM ไม่มีไฟ RGB จาก Corsair Vengeance LPX 32 กิกนะครับ แถวละ 16 กิก 2 แถว 32 กิก bus 3,600 เมกะเฮิรตซ์ถ้าเป็นมีไฟ RGB ก็คือเขาจะได้ Corsair Vengeance RGB Pro SL ตัวนี้เป็น Vengeance LPX ตรงนี้ 16 กิก 2 แถวไป 32 กิกครับ การ์ดจอปกตินะ นี่คือ ASUS GeForce RTX 2060 ตัว OC Edition และเป็นตัว Dual ต่อไฟเลี้ยง8 pin 1 ช่อง 2060 ตัว Dual M.2 NVMe 256 กิกแค่นั้นพอ Thermaltake TR2 S Series 750 วัตต์ 80 plus บางคนบอกว่าโอ้โหทำไมเครื่อง 80,000 NVMe แค่นี้เอง ลูกค้าเอาแค่นี้ครับผมต้องแจ้งแบบนี้ ถ้าอยากอัปเกรดอัปเกรดได้ฮะ แต่นี่คือเอาไปทำงานโดยเฉพาะหรือเขาอาจจะมี storage อยู่แล้วก็ได้นะครับ 5950X RAM 32 2060 80,000 นี่คือชุดน้ำระบบปิด ชุดน้ำระบบปิด ชุดน้ำระบบปิด Silverstone PF 360 ชุดน้ำระบบปิด MSI Core Liquid 240R ชุดน้ำระบบปิด Cooler Master Master Liquid ML 360L V2 ARGB ชุดน้ำระบบปิด Corsair H150i Elite Capellix ชุดน้ำเปิดล่ะ ได้ไหม ชุดน้ำเปิดเครื่องนี้ 60 ไม่ใช่ดิไม่ใช่ 67,000ครับ ขอดูราคาก่อนนะ 50,000 50,000กว่าบาท 50,000 55,000เหรอประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับประมาณ 50,000 กว่าบาท คือจะเป็นตัวทรง cube หรือว่าทรงลูกเต๋านั่นเอง Tsunami Protector Vision 2 4 พัดลมปึ๊บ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 ระบายความร้อน 4 พัดลมเสร็จปึ๊บเจออีก 3 พัดลมรองของหม้อน้ำ5 6 7 ตรงนี้ CPU เป็น AMD Ryzen 5 5600X ครับ 6 Core 12 4.6 GHz Max Boost Gigabyte B450 MS2H RAM 16 การ์ดจอเป็นตัว ASUS GeForce RTX 3060 M.2 WD Blue SN50 ขนาด 500 กิกตรงนี้ แล้วก็มี power supply 650 วัตต์ 80 plus ใส่เข้าไป อย่างนี้ชุดน้ำระบบเปิด 3 ตอน 360 มม ปั๊มน้ำปั๊มขึ้นไปตรงนี้ผ่านตรงนี้ปุ๊บ น้ำร้อนออกนี่ร้อนที่หม้อน้ำไหลกลับเข้าสู่ถังพักน้ำจบเรียบร้อย นี่คือชุดน้ำระบบเปิด อยากได้แบบนี้จากบายสกิได้ อยากได้ตัวโหดๆแบบ EK Bits Power Corsair Thermaltake ได้หมดนั่นเองนะครับ นี่คือชุดน้ำปิด RGB อย่างนี้คือมันมีไฟเยอะสวยด้วยแรงด้วยแล้วแต่คนชอบจริงๆนะ130,000อย่าได้ถูกกว่านี้ อย่าได้ปรับลดงบประมาณมากกว่านี้ ก็ลองทักไปเลยครับที่แฟนเพจ iHAVECPU แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ทั้ง 6 เครื่องนี้ด้วย มีคำถามสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม call center ของ iHAVECPU ครับ 021054757 inbox ไปที่แฟนเพจ iHAVECPU Line @iHAVECPU แล้วผมฝากติดตามทุกอย่างที่เป็น iHAVECPU ครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เย็นนี้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ สวัสดีครับ